สงคราม การค้าต้องย้ำว่าสงครามการค้านะคะระหว่างอเมริกากับจีนเราเคยพูดกันไปหลายครั้งว่านี่คือความพยายามอย่างหนึ่งที่อเมริกาต้องการให้พันธมิตร เอ่อเลือกข้างนะคะ ในขณะที่ประเทศเล็กๆอย่างเราเนี่ยซึ่งเราคบค้าสมาคมกับทั้งอเมริกาแล้วก็จีนมันเป็นเรื่องยากมากนะคะที่เราจะตัดสินใจว่าเราจะเลือกข้างใครเพราะว่าเราคบค้าเรามีความสัมพันธ์ทางการทูตเรื่องของการลงทุนเรื่องเศรษฐกิจกับทั้งสองประเทศซึ่งเป็นมหาอำนาจประเทศเล็กๆอย่างเราเนี่ยเราก็เราก็เดินสายนี้มาโดยตลอดนะคะแต่อย่างไรก็ตามตอนนี้ ปักกิ่งหรือว่ารัฐบาลจีนออกมาเตือนแล้วค่ะออกมาเตือนประเทศคู่ค้าแล้วนะคะว่าอย่าบังอาจไปทำข้อตกลงอะไรกับอเมริกาแล้วจะมาบั่นทอนผลประโยชน์กับเรานะกับเราก็คือกับจีนคือเอาง่ายๆก็คือว่าคุณจะไปเอาอกเอาใจอเมริกายังไงก็แล้วแต่แต่อย่ามาทำให้การค้าระหว่างเราหรือความสัมพันธ์ระหว่างเรากระทบนะอย่าบังอาจ อันนี้แบบเรียกว่าเป็นการประกาศกร้าวของจีนเลยนะคะ กระทรวงพาณิชย์ของจีนค่ะออกมาแถลงนะคะว่าจีนจะคัดค้านอย่างเต็มที่ค่ะหากมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดทำตามข้อตกลงที่ทำให้จีนเสียประโยชน์และจะใช้มาตรการตอบโต้ที่เด็ดเดี่ยวและเท่าเทียม อารมณ์ว่าถ้าคุณเอ็นเอียงไปหาอเมริกามากจนทำให้เราเสียประโยชน์เนี่ยคุณจะโดนเราเล่นงานด้วยอ่ะนี่แหละนี่คือความลำบากใจของ อย่างน้อยของประเทศไทยแล้วว่าเอาละสิเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะทำยังไงก็แล้วแต่เพื่อที่จะทำในข้อเสนอที่เราจะไปคุยกับโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะคะกับทางอเมริกาเนี่ยจะทำยังไงที่จะ win-win ระหว่างเรากับอเมริกาและก็จะไม่ทำให้จีนเขาเสียความรู้สึกเพราะถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยโดนค่ะ <laughs> เราอาจจะโดนจีนเล่นงานอีกด้านหนึ่งด้วยนะคะการแถลงของกระทรวงพาณิชย์ของจีนนั้นเป็นการตอบโต้รายงานของสำนักข่าวบลูมเบิร์กค่ะที่อ้างข้อมูลแหล่งข่าวจากรัฐบาลของโดนัลด์ทรัมป์นะคะว่า อเมริกาก็เตรียมที่จะกดดันชาติต่างๆให้ลดมูลค่าการค้ากับจีนลงเพื่อแลกกับการที่สหรัฐจะลดหรือยกเว้นภาษีศุลกากรให้แล้วก็อเมริกาอาจนำมาตรการคว่ำบาตรทางการเงินมาใช้ร่วมด้วยคืออเมริกาพยายามให้ประเทศต่างๆเนี่ยเลือกข้าง นะคะแล้วก็บอกว่าคุณต้องเลือกเราถ้าคุณเลือกเราเนี่ยเดี๋ยวเราจะให้รางวัลเราจะสมนาคุณคุณเราจะช่วยเหลือคุณในเรื่องของการค้าแต่พอจีนได้ยินแบบนี้ปุ๊บเนี่ยจีนก็เลยหึ่มทันทีว่าอย่าเชียวอย่าบังอาจเชียวนะคะโดย ทางสหรัฐเนี่ยนะคะก็ใช้ โฆษกกระทรวงพาณิชย์ของจีนบอกว่าสหรัฐใช้ภาษีศุลกากรเป็นเครื่องมือกดดันคู่ค้าทุกประเทศโดยอ้างสิ่งที่พวกเขาเรียกว่าเท่าเทียมแต่ในขณะเดียวกันก็บีบให้ทุกประเทศต้องยอมเจรจาด้วยโดยทางกระทรวงพาณิชย์ของจีนก็ย้ำว่ารัฐบาลจีนมุ่งมั่นและมีศักยภาพเพียงพอที่จะปกป้องสิทธิและผลประโยชน์ของจีนและยินดีที่จะกระชับความร่วมมือกับทุกฝ่ายนะคะอย่างไรก็ตามคือตอนนี้ฉันเชื่อว่าประเทศทุกๆประเทศที่กำลังโดนมาตรการภาษีของทรัมป์อยู่แล้วก็ มีสัมพันธ์กับจีนด้วยเนี่ยไม่มีใครอยากจะเลือกข้างหรอกค่ะเพียงแต่ว่าจะหาทางออกยังไง เสนอมาตรการยังไงที่ทำให้ทั้งอเมริกาและทั้งจีนพออกพอใจเพื่อผลประโยชน์สูงสุดของประเทศของเรานะคะอย่างไรก็ตามจีนเนี่ยก็ นอกจากมีการออกคำขู่นี้มาแล้วเนี่ยนะคะก็เตรียมที่จะขอเปิดการประชุมคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติแบบไม่เป็นทางการค่ะเพื่อที่จะกล่าวหาสหรัฐว่ามีพฤติกรรมที่กดขี่ข่มเหงและบั่นทอนความพยายามของโลกที่จะแสวงหาสันติภาพและการพัฒนาด้วยการนำภาษีศุลกากรนั้นมาใช้เป็นอาวุธนี่แหละจะเรียกว่าเป็นสงครามก็ได้นะคะเป็นสงครามทางการค้าและจีนก็มองว่าเรื่องของภาษีเนี่ยเป็นอาวุธสำคัญที่อเมริกามากดขี่ข่มเหงประเทศต่างๆนะคะอย่างไรก็ตามตอนนี้ทางจีนเองเนี่ยก็พยายามจะเดินสายในการไปสานสัมพันธ์กับประเทศต่างๆอย่างเช่นเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาใช่ไหมคะก็มีการเดินสายทัวร์ ชาติต่างๆในอาเซียนแต่ว่าไม่มาประเทศไทยนะ <laughs> มีเวียดนามมาเลแล้วก็กัมพูชานะคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเพื่อกระชับความสัมพันธ์ให้เหนียวแน่นมากขึ้นท่ามกลางมรสุมการค้าที่ทวีความรุนแรงนะคะโดยสีจิ้นผิงเองเนี่ยก็ยังเรียกร้องให้ประเทศคู่ค้าเหล่านี้ต่อต้านพฤติกรรมกดขี่ฝ่ายเดียวของอเมริกาด้วยนะคะโดยนายสีจิ้นผิงระบุในบทความที่เผยแพร่ในสื่อของเวียดนามว่าไม่มีผู้ชนะในสงครามการค้าและสงครามภาษีค่ะนี่ก็เป็นความพยายามของทางจีนนะคะในการที่จะ แก้ไขปัญหาในเรื่องนี้แล้วก็พยายามจะเรียกร้องยังประเทศต่างๆว่าเฮ้ยอย่าไปยอมอย่าไปยอมให้เขากดขี่เราแบบนี้เนี่ยนะคะ